ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปกินงานเลี้ยงที่โรงเรียนน้องอันดากันนะคะ ทุกคนน้องอันดาสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เย้
นี่นะคะที่เราจะมาคืนนี้
ผมว่าครับไม่ลอยเปิดตรง
อันดา ยังไม่ได้เกียรติทำอะไร นางก็ไปหยิบขนมสายไหมมาแล้วค่ะ โชว์ฟันเพื่อนๆใน YouTube เลยสิคะ ฟันสวยมากเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ มีร้านอาหารด้วยแล้วก็ มี วงดนตรีตอนเย็นๆ
ได้ทำอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ครับผม
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะไปเล่นสงกรานต์กันนะคะ Let's go let's go let's go <laughs> ค่ะก่อนที่ เราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ เราก็จะมาส่ง น้ำพระก่อน แล้วก็มาวัดอุ้ยในวัดเย็นมากเลยอะพระเปิดพัดลมให้แบบชุ่มฉ่ำมากเลย
เพราะว่าอยู่แถวนู้นแน่นอน
อะไรอะไรดอดดอดดอดไอ้ฟอสดอด โอ้โห
เชือกกางเกงหลุดตัว
2 3 1 2 3 อะไรลูกลิงลูกลิง <laughs> นะคะค่ะทุกคนวันสงกรานต์ สามเตาไปเลยค่ะ จุกๆ
ช้ำละกำมองมน
ล้าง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  คนค่ะเนื่องจากในวันสงกรานต์ปีนี้นะคะ เราก็จะมาทำต้นเงินกันค่ะ ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของอองในรอบหลายสิบปีนะคะ ที่เราจะมาทำต้นเงิน แห่ขึ้นวัดกันในวันสงกรานต์กันนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะทำต้นเงิน <laughs> คนเดียว ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ มารอลุ้นกันค่ะ ทุกคนตอนนี้อองก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะขึ้นไปทำบุญที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแห่ต้นเงินของเรานะคะ ขึ้นไปที่วัดนะคะ นี่นะคะ อาจจะทำได้ไม่สวยนะคะ เพราะทำครั้งแรก <laughs> ปีแรกเลยนะคะ ที่ทำต้นเงิน นะคะ เด็กๆก็จะขี่ซาเล้งไปนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปสาดน้ำคนแก่กันเลยนะจ๊ะ ขบวนแห่พวกเราพร้อมจ้า เฮ้ เรีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออาย เร็วๆจะถ่ายให้นะดูหน้าดู อะไร สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองเย้ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะเรากำลังจะเอาน้ำขึ้นรถนะคะ เราจะไปเล่นสงกรานต์กันอีกแล้วทุกคนสงกรานต์ปีนี้คือจัดแบบจุกๆเลยจ้ะเล่นแบบทั้งวันทั้งคืนคือเล่นเที่ยวกินคือสนุกมากๆ เราจะไปกันทั้งครอบครัวนะคะ ตอนนี้เรากำลังเอาน้ำขึ้นรถ เตรียมพร้อมที่จะไปสู้รบกันไป อีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาสู้เขาพร้อมค่ะทุกคน let's go let's go let's go จ้า Little Mermaid ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกแล้วนะคะโต๊ะที่เรานั่งก็จะเป็นตรงนั้นนะคะ ทุกคน จิกุ่ง mermaid จ๋าจิกุ่งโอ้ยโอ้ยตกน้ำเนอะ ทุกคนคะพวกเราจัดเต็มมาก happy มาก Family Day ค่ะ ให้หนูเล่นอะไรก็ได้ เสีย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  <laughs> แม่ลูก ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ โอ้ ตอนนี้นะคะเราเติมน้ำแล้วก็น้ำแข็งด้วยนะคะ
เอาอีกไหมน้ำแข็ง
<laughs> เฉียบเลย